แม่ก๋วยเตี๋ยวเหลือบ่
บ่ตัว
ถามซื่อๆดอกบ่ได้อยาก
หักเลยเมาให้กูได้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ นี่
เอาไม่กี่บาท
ถึกได้แล้วว่าหนึ่งหันนี่เรียบร้อยแล้ว ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ขอบคุณแม่พลอย แม่พลอยบ้าน แม่พลอยบ้านอนอัวนะคะ ที่
ตัวไหน
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะสองวันสองวันรวดเลยสองเซตรวดเลยนะคะ
ไอ้นี่ตัวไหนไปเอา
นี่ ก๋วยเตี๋ยวแม่พูนค่ะ
ไปเอาน้ำอื่นไปเอาเสือแต่เสร็จ
ก๋วยเตี๋ยวพูนสุขค่ะพ่อ
น้ำผู้อื่นน้ำผู้อื่นเหลือไปขอมาไปซื้อเต็มตื้อมา
ก๋วยเตี๋ยวพูนสุขค่ะ กินทันทีขี้ทันควันค่ะ
ออกไปกูสิเมาผักหอมโอ้กูสิเมาอันน้ำหอม
ก๋วยเตี๋ยวพูนสุขค่ะ กินทันทีขี้ทันควันค่ะนะคะก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมาค่ะ นี่พี่น้อง ขอบคุณแม่พลอยด้วยค่ะเด้อค่ะ ขอบพระคุณแม่พลอยนะคะ ที่
กินได้สิบถ้วยนี่มันนี่
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เรากินกี่ถ้วยก็ได้เหรอ
ละถ้วย
คนละถ้วย มันสิบ่คู่กัน มันแห่งหลายสองวันรวดนะคะสองเซตรวดนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พลอยค่ะโอ้ยขอบพระคุณค่ะป้ารอเนาะพอคนแม่ว่า
ไก่จะเบิดเอา
ว่าไม่สรพงษ์ชาติอรดขอบพระคุณแม่พลอยมากนะคะที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ยังเหลืออยู่นางค่ะยังเหลืออยู่ค่ะคอยเลี้ยงไว้อยู่
เหมือนเดิมค่ะแม่ ขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันทวีนะคะ คิดสิ่งใดสมคำมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองรวยแล้วก็รวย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 อีกนะคะคุณแม่พลอยนะคะ
จงจงใส่หยังจงใส่หยังว่าใส่
เนี่ย
มื้อนี้ผู้ใดก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แม่พลอยบ้านอ้วนอัว
แม่พลอยบ้านนนอัว
เออ เออ
แต่ว่าข่อยบ่อยากก๋วยเตี๋ยว
เออ
ข่อยเปลี่ยนเป็นเงินสดได้บ่สี่สิบบาทสี่สิบบาท
เอา เอาแล้วบ้านนี้
กับน้ำแก้วนึงเป็นหกสิบ
ปฏิโท
เอาได้ตาหนึงได้หกสิบขวด
<laughs> มาแลกเงินแล้ววันนี้เอาเราสิบ่กินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเราสิเอาเงินแทนแหม
แลกเป็นเงิน
ของบักอันนี้นะ
เออเสียเงินไปซื้อ
เอาผู้ใดมาลงซื้อข่อยก้อนหมูนี่
เสียเงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านอื่น
ฮะผู้ใดมาแอบแฝงกินของข่อย
แม่จอย
นี่
มื้อคืน
มาตัว
เออมื้อคืนกินแล้วท้องเสียหมดคืนว่าติ
เออ
เสียยังไงผงชูรสเครื่องปลุกนะมันแท้ใส่เบิด
เออ เทใส่หมด
เอิ่ม
สมน้ำหน้าในซ้ำมึงบ่ลกหอนหัวมึงพุ่นแน่
ตอนมันกินได้เนาะมันบ่ซักลงกระหม่อง
ผู้ใดบ่ขี่บ่เหี่ยวแต่สามสี่มื้อมากินก๋วยเตี๋ยวได้เลย
โอ้บุหรี่แล้วคักแน่
ข่อยเอาแต่น้ำก็ได้ข่อยต้องลงซื้อแบบไหน
บ่สมควรปิดร้านแล้วบ่แม่ ขอบคุณแม่พลอย ขอบพระคุณแม่พลอยนะคะ ขอบพระคุณแม่ค่ะ ที่เมตตาลูกๆ หมอลำเสียงวิหกค่ะ